น้ำแรงครับน้ำแรง
โอ้เสียงน้ำครับ ท่อแตก <laughs> ครับเช็คเอาแอร์แวร์ดู พุ่งออกนี่เลยนี่เป็นฝานะครับหมุนออกได้ ยังไม่ขันแน่น ปั๊มสองแรง ครับ ด็อกเตอร์ท่านไม่ให้อัดวิดีโอด้วยผมอัดได้ลักอัดเลย <laughs> ทดสอบน้ำความแรงคุณนะ สูงห้าเมตร ไม่ได้โม้เลยนี่ <laughs> นี่ครับท่อสามนิ้ว ท่อสามนิ้วหาที่ ไอ้ตัวนั้นครับมันมันตันนะครับมันตันไปนู่น รถรถรถเหยียบ รถเหยียบจะไปนู่นท่อกี่ปีแล้วไม่รู้นี่ เอาไปเป็นน้ำเสียดายแล้วเสียดายท่านดรเสียดายน้ำเดี๋ยวไม่มีน้ำอาบ ครับผมนี่ก็ <laughs> หานะครับ โอ้
เอามาพุดมาพุดจะไปไหนมาสูบบุหรี่
สูบบุหรี่
หัวหน้าสูบบุหรี่ลูกน้องสูบบุหรี่
<laughs>
เอามาคนละพุดคนละที
ขุดต่อไหม แรง
จ่ายค่าอ่านี่นะเว้ย แล้วเอาไปโฆษณาอยู่
โฆษณานะครับของท่านด็อกเตอร์ <laughs> ตอนนี้แดดก็จะน่าจะสี่โมงแรงแล้ว
อืม
อืม
เอาเลย ไปยืนจะกินก็เดี๋ยวไปจะกินก็ เอายัง
ครับ ไปดูสปริงเกอร์ใช่ไหม
เมื่อกี้มันหมุนแล้วแหละ
มีกี่หัว
ได้ไม่กี่หัวเลย
นี่ครับ ท่อสี่นิ้วนะครับเวลาประมาณสี่โมง ตามแดดนะครับเบิ่ง ผักหวานนะว่า เบี้ยผักหวานนั่น กำลังไหลลม นี่ครับ ต้องรอไหลลมครับเปิดใหม่เนาะ ก็แดดอ่อนๆน้ำ ท่อสี่นิ้วครับปั๊ม พันห้าร้อยวัตต์ หรือสองแรงแต่ว่า ตอนนี้เราใส่แค่สี่แผงนะครับใส่แค่สี่แผง ครับ มันมีหัวที่มันบ่หมุนแล้วมันกินน้ำหลายนะ น้ำมันจะออกเยอะ ไม่หมุนหรือท่อไม่มีหัวครับ ตัวนี้ไม่มีหัว ถ้าบ่มีหัวก็มันจะสูญเสียแรงอัดไปเปล่า มีหัวดันออก นี่แค่เบี้ยเบี้ยผักหวานครับตัวนี้ ประมาณสี่โมงกว่านะครับสิบหกนาฬิกากว่านะ แดดอ่อนๆนี่ครับ แค่สี่แผงนะครับปกติก็ใส่ ใช้แปดนะครับใช้แปด ที่กว่าห้าสิบไร่ครับ แล้วก็จะมาติดเพิ่มอีกประมาณสามตัว เอาท่อสามนิ้วนะครับ นี่ก็ทมท่อไปนี่ หลักการเช็ควาล์วแอร์แวร์ งานผมคือเก่าแหละ ครับฟังเสียงปั๊มนะตามแดดนะ นี่ครับปั๊มมันค่อยเพราะว่าแดดมันบดนะ พันห้าร้อยวัตต์นะครับ นี่ครับแอร์แวร์สี่นิ้วนะ มึงเช็ควาล์วครับ ตัวละสามพันเลยนะ เช็ควาล์วทองเหลือง ท่อสามนิ้วครับมันแพงนะตัวใหญ่มันแพง ก็ ไปดูตู้นะครับ ครับแผงบนหลังคาหน่อยนะ สี่แผงไปทางทิศใต้พอดี ก็เสิร์ชนอกเสิร์ชในครับ ช่วงสี่โมงเย็นๆนะครับ กันฟ้าผ่านะครับ ลงดินลงกาว ครับ เสิร์ชนอกเสิร์ชในนะครับ ตู้ใหญ่ครับเลยครับนี่นี่ตู้เบอร์หนึ่งนะเบิ่งกล่องเขาครับ นะครับ ดูกล่อง ปกติไฟมันจะอยู่ร้อยหกสิบกว่าแต่นี่แดดมันหมดกระแสก็ได้มานิดเดียวแหละ หนึ่งสี่แอมป์นะครับ ดูรอบแค่พันเก้าเองเนาะ นี่วัดวัดได้มาแค่นี้ นี่ครับรอบเดียวแค่พันเก้าเพราะแดดมันสี่โมงกว่าแล้วครับ ตอนไหนดันท่อแตกดิโว้น้ำพุ่งแบบ กระฉูดเลยนะ เสิร์ชนอกเสิร์ชในนะครับ เสิร์ชกันโค้งกันฝ้านะครับ นี่เสิร์ชโค้งเพราะว่ายึดกับโครงแผงเป็น แผงก็ลงกับโค้งนะครับ ลงกับโค้ง โลหะเสิร์ชนอกเสิร์ชในปลอดปลอดภัยเลย นะครับผม แล้วก็ไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อุปกรณ์นี่ยังเพิ่นหลายครับผม รถทงรถไถจอดลงเต็มอยู่ ครับอยู่หลังอยู่ในบ้านอีกนะทั้งหลายนะครับหลายคัน อาที่ห้าสิบ กว่าห้าสิบไร่เดี๋ยว รถจอดเต็มนะครับ นี่ครับ ที่เป็นแบบเป็นหินเลยนะ แต่ว่าเพิ่นก็ปลูก ปลูกหลายอย่างเลยครับผลไม้หลากไม้ทุกอย่างเลย ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อสี่โมงเย็นนะครับแดดร้อนๆ ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับ อีกตัวหนึ่งนะแต่ตัวนี้เป็นท่อสองนิ้วครับ นะครับ ปั๊มมันจะค่อยนะเพราะว่าแดดมันหมดแล้ว สี่โมงเย็นนี่ครับหลักการเช็ควาล์วแอร์แวร์ผมคือเขาแหละ เพื่อส่งแรงดันแรงอัด ไปเบิ้งนะครับ สปริงเกอร์ตอนนี้ จักเพิ่นเปิดไปได้แน่ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ท่อเชื่อมไปหมดสวนนั่นแหละ นะครับ นี่ครับขนาดสี่โมงนะ นี่เลย <laughs> จะถ่ายท่านด็อกเตอร์เพราะอยากออกกล้องนะครับ <laughs> แอบถ่ายมาท่านอยู่นี่อีก นี่ครับ สี่โมงเย็น ประมาณนี้ โอ้ตัวนั้นหัวไก่น้ำ นี่ครับ นี่เปิดทีละโซนนะครับนี่ทีละโซน เอาแค่ทีละโซนก่อน โอ้ทีนี้ที่กว้างครับผม มาห้าสิบไร่นะไปพูด ชุดลูกหูลูกตาคนเลยครับ ปลูกเอียงเนี่ยดอก ก็ใช้ได้ตามความต้องการนะครับระบบโซล่าเซลล์ พลังงานไฟฟ้ามาจากแดด นะครับลงทุนทีเดียวใส่ยาวนะครับไม่ต้อง เปลืองค่าไฟรายเดือน ตลอดเนาะ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟรายเดือนยาวๆนะครับ ลงทุนเงินก้อนทีเดียว ใช้ได้ตามต้องการครับ โอ้ครับ แดดก็อ่อนๆนะครับ ครับ สี่โมง กว่า แผงชุดนี้จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับบนเนิน เนินหินครับ โอ้ขุดยากครับผมเทคานเท ขุดหินออกนะ ไม่แม่นเทคานครับเขาเรียกว่าเท footing เนาะ ครับ แผงก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ ที เอ็น วัน สี่แผงตัวนี้ ปกติก็ใส่ได้ถึงแปดแต่ว่าสี่เนี่ยมันก็ พอสำหรับการใช้งานนั่นนี่เนาะ ใช้หลักการเช็คแวร์เช็ควาล์วแอร์แวร์เอา ครับผม นี่ครับขุดหินเบิ่งขุดหินเลยนะขุดทุบหินออกกันเนาะ ครับแล้วก็เท footing นะครับ เหล็กกัลวาไนซ์นะครับน็อตกัลวาไนซ์ ลงดินลงกาวเสิร์ชสองชั้นนะครับ สไตล์กันตะพ่นที่เขาละ มาตรฐานเสาปูนที่เขา นี่ครับ เสิร์ชลงโค้งนะครับนะ ลงโค้งสองชั้น ก็ นี่ครับ ลงโค้งตู้ แล้วก็จะเป็นเสิร์ช มาเข้า นะครับป้องกันฝ้าผ่าทั้งกอง ทั้งไอตัวฝ้าพร้อมนะครับ กระแสมาแค่นี้ครับ หาแอมกว่าสูงสุดจะได้อยู่สิบสี่แล้วนะตัวนี้ ดูวัตต์เหลืออยู่แค่เจ็ดร้อยกว่า นะครับ โวลต์ ร้อยสามสิบสี่นะครับปกติก็ได้ร้อยหกสิบนี่ครับรอบจะอยู่ที่สองพันหก ประมาณนี้ห้าแอมป์กว่าครับ เป็นน้ำโขดหินที่แบบ น้ำออกตลอดนะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่ใต้ชั้นหินเนาะนี่ นะครับ แล้วมันก็มีบ่อบาดาลอีกเจาะไป โอ้เบิดหลายหมื่นอยู่แปดหมื่นนะ เจาะลึกครับ เจาะลงไปลึกน่าจะเป็นร้อยเมตรแล้วมาติดอีก อันนี้ก็เวลาจำกัดเพราะว่าจะไปต่อตามคิวลูกค้าอีกเนาะ ครับผม ครับ ปลูกผลไม้ทุกอย่างเลยนะครับ หลายอย่างเลยเพิ่นปลูกไว้ เวลาก็ประมาณสี่โมงเย็นไม่ใช่ประมาณหรอกสี่โมงกว่าแล้วตอนดูนาฬิกาตอนนั้นนะครับ ครับวิว โอ้แผงอีกชุดหนึ่งอยู่บนหลังคานะเห็นท่อเหลืองๆนะครับนะ เดินท่อ เอาขอบคุณครับผม